จะไปตักโคนนั้น ทางเข้ามาบอ
เงียบแล้ว
อ้าว
เป็นไร
หัน ทางเข้ามาบอ
เงียบแล้ว
อ้าว
นักกีวงไปตรงนี้แล้วนี่
คะ
เมื่อกี้ร้องไปแล้ว
โอ้
ร้องไปแล้วเหรอ
เมื่อกี้ยังไม่ได้ชัดเจนเลยร้องใหม่อีกรอบไม่ได้เหรอคะ
เมื่อกี้ยังไม่มีงาเลย
อันโตโตไม่เบาจมูกยาวๆไม่งอมีหู
เคี้ยวมีเขี้ยวไต่งวงเรียกว่า
งามีหูมีตาหางยาว
เอาลอยกระทงดีกว่า
ลอยวอยกระทง ลอยลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ ให้เป็น
เดือนสิบสองน้ำกระนองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
อ๋อมีอะไรเนี่ย
แต่ภาษาไทยเรียกกันไงอ่ะ
ฝนตก
ภาษาไทยไม่รู้
เออภาษาไทยไม่รู้อ่ะ
Rain Rain Go ฝน
แล้วทำไมต้องกระซิบด้วยเหรอลูก
ทำไมหนูต้องกระซิบเอาเอาร้องมาเลยลูกภาษาอังกฤษอ่ะ
Rain, rain, go away. Come again, another rain, go away. Come again, another day.
อ่าแล้วไปไหนอะลูก
โอเคลื่นเอง
ลื่นเอง
ไหนมาดินทำสิยู ยู
อ่าเอาใหม่ร้องใหม่ มดตัวน้อยตัวนิด มดตัวน้อยตัวนิด มด มีฤทธิ์น่าดูยูฮูยูฮู
ยู แต่เอ็นชิไม่ชิมันไปวันฮาวา ฮาวาแต่เอ็นชิไม่ชิมันไปวันฮาวา ฮาวา
อ่ะ ภาษาไทยอ่ะ
ฉันคือกาต้มน้ำน้อยน้อยอ้วนมอตอ นี่คือหูของฉันนั่นคือพวยกางอ ยามเมื่อน้ำกำลัง เดือด ฉันร้องหอ ยกฉันลงแล้วก็ชมฉันกิน
อ่ามาดีแล้ว
I'm a little teapot, Here in my hand, now here in my spout. When I'm little teapot, here I shout. Take me over and pour me out.
โอ้
โอ้ยเอาเอา
ระวังหัว
โอ้ยโอ้ยแน่ลูก
ไก่หัวใจเหรอลูก
เอาใจหัวใจ
ไก่หัวใจ
เหงื่อไม่ออกเลยเนี่ย
ไก่หัวใจ
จับไม่ได้เลย